สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่ โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะทุกคนนะคะแม่หมอที่มีพลังงานบวกพลังงานออร่าพลังงานสิ่งดีๆให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะทุกคนค่ะในร้ายมีดีในดีมีร้ายสินเสมอแล้วเจอกันนะคะ ไพ่บางแรนดอมนะคะก็จะมีทั้งดีทั้งร้ายน้อมรับแต่สิ่งที่ดีๆนะคะน้อมรับแต่พลังงานที่เป็นบวกนั่นเองนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะ ขอบคุณที่คอมเมนต์ที่ กดไลค์กดแชร์ในสิ่งที่ดีๆนะคะแล้วก็คนที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะหรือว่าถ้าใครข้ามก็ไม่เป็นไรค่ะนะคะมาค่ะเช้านี้นะคะเราจะมาทำแรนดอมเกี่ยวกับ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณ move on หรือว่าหลุดพ้นออกจากความขาดแคลนคุณได้ตื่นรู้แล้วนั่นเองจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเมื่อคุณได้นะคะหลุดพ้นออกจากความขาดแคลนหรือว่านะคะคุณยังไม่หลุดหรอกแต่ว่าคุณ move on ได้แล้ว คุณได้ตื่นรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนมาค่ะเราก็เลยทำนะคะทำแรนดอมนี้ขึ้นมานะคะให้ทุกคนมีความสุขนะคะในเช้าอากาศที่สดใสแบบนี้นะคะทุกคนนะคะเราก็เลย เอา ราชาและราชินีถือเหรียญมาตั้งให้ทุกคนได้แบบอุ๊ย alert มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะจักรวาลจะชอบคนที่แบบว่า จักรวาลจะเป็นคนที่แบบว่าชอบคนที่มี alert มีความสุขหัวเราะได้ทั้งวันยิ่งหัวเราะทั้งวันเงินก็จะเข้ามานะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาค่ะนะคะเรามาดูตัวตนของทุกคนก่อนเลยว้าว The Moon นะคะ The Moon แล้วก็ The Empress คุณจะได้รับความสุขคุณกำลังได้ลน คุณตัวคุณเองนั่นแหละค่ะกำลังปลดล็อกตัวเอง move on ออกจากความขาดแคลนนะคะแล้วก็ move on นะคะออกจากความมืดมนในชีวิตก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ยุคไฉไลนะคะก้าวเข้าสู่ยุคทองของคุณนั่นเองนะคะก้าวเข้าสู่ยุคความเจริญรุ่งเรืองยุคทองในตัวคุณนั่นเองนะคะแล้วยังไงต่อคะ นะคะขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ แล้วยังไงไพ่ออกมาดีมากก้าวเข้าสู่ยุคทองเมื่อคุณ move on นะคะจากนะคะความขาดแคลนคุณก็จะเจอยุคทองของคุณไงคะเพราะว่าขึ้น The Empress เลยนะคะ มาค่ะนะคะมาดูตัวตนของทุกคนก่อนวิ ความสุข ความสุขบางคนจะได้ตั้งหลักปักฐานกับใครสักคนนะคะนี่สวยมากเราชอบไพ่นี้มากเลยนะคะทุกคนมันสวยมากนะคะ การแต่งงานนะคะ การลงหลักปักฐานกับใครสักคนนะคะ ความสุขบางคนยังไม่ได้ลงหลักปักฐานกับใครนะคะ แต่คุณจะได้รับความสุขที่เต็มเปี่ยมนะคะ เต็มเปี่ยมในช่วงระยะเวลาที่คุณนะคะ timing ช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่วง 4 เดือนหลัง คุณจะได้รับความสุขแบบเต็มเปี่ยมเลย กันยานะคะ ตุลา พฤศจิกา ธันวา นี่คือช่วงยุคทอง ช่วงแห่งเวลาแห่งความกอบโกยของคุณนะคะ จงทำตัวให้ alert หัวเราะเข้าไว้นะคะทุกคน รักทุกคนนะคะ นาจาจ๋า นะจ๊ะ ความรู้ คุณมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมนะคะ คุณนำความรู้ ตัวตนของคุณเป็นคนเก่ง ตัวตนของคุณเป็นคนฉลาด มีทั้งความรู้ด้านฝีมือ มีทั้งความรู้ด้านนะคะ สมอง มีทั้งความรู้ในวาจา ทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมตัวเป็นคุณ เป็นราศีอะไรก็ได้นะคะ เพราะขึ้น The Magician นะคะ ตอนนี้นะคะ ความรู้ของคุณมันเต็มเปี่ยม มันเอ่อทะลัก จนอยากจะออกมาแบบ โอ้ย ฉันอยากแบบ คุณมีความกระตือรือร้นแบบ ในทุกๆเช้าที่คุณตื่นมาอะไรเงี้ย อยากทำงานจังเลยลุกขึ้นมาทำงาน ถ้าคนหมด passion นะคะ หมด passion หมดความหลงใหลก็จะไม่อยากลุกขึ้น แต่นี่คุณลุกขึ้นมาแบบโอ๊ย ทำไมฉันอยากทำงานทั้งวัน 24 ชั่วโมงจังเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ The Star สิ่งใหม่ๆจ้านะคะ นี่คือโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกำลังบังเกิดขึ้นกับคุณ ชีวิตใหม่ก้าวสู่ยุคทอง ก้าวสู่ยุคแห่งความรุ่งเรือง เหมือนนะคะ ก้าวสู่ยุคเก้า นี่แหละตัวตนของคุณได้ก้าวสู่ยุคเก้าอย่างแท้ทรู ณวันนี้ที่คุณเข้ามาดูนะคะ ยุคเก้าของคุณที่แท้ทรูนะคะ บางคน ก้าวเข้าสู่ยุคเก้าก็ขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิต แต่ถ้าคุณเข้ามาดูแรนดอมนี้เมื่อไหร่ นั่นก็แสดงว่าคุณก้าวสู่ยุคเก้าของคุณเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ความเฮงความรวยนะคะ การงานนะคะ การงานของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานไหนคุณสามารถ เก็บรวบตึงได้เลย คุณไม่กลัวอะไรแล้วนะคะ การงานของคุณมันสามารถคลี่คลายได้นะคะ คุณรวบตึงได้เลยนะคะ เรื่องการงานนะคะ ไม่ว่าจะงานหนักขนาดไหน คุณเห็นไหมคะว่าชายคนหนึ่งเขานะคะ หอบฟืน 10 ไม้นะคะ ขึ้นเพื่อที่จะนำฟืนเนี้ยไปก่อเป็นไฟให้ความอบอุ่นให้กับครอบครัว ก็เหมือนคุณนี่แหละค่ะ คุณได้ตื่นรู้แล้ว คุณได้ move on จากความขาดแคลน จากทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็เก็บสะสมความขาดแคลนความรู้ต่างๆเนี่ย นะคะ ไปถ่ายทอดให้คนอื่นนะคะ แปลสภาพเป็นความอบอุ่นนะคะ นั่นเองนะจ๊ะ มาจ้า เงินชีวิตที่สดใสเหมือนรุ่งอรุณวันใหม่ ชีวิตของคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยนะคะ ทุ่งแห่งแสงตะวัน ทุ่งแห่งความเบิกบาน ต้อนรับเช้าวันใหม่เหมือนดอกตะวันนี้นะคะ งานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆของคุณจะเริ่มก่อตัวขึ้น งานใหม่ของคุณที่คุณลงมือทำอยู่นั่นเองนะคะ ตอนนี้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันตั้งตัวได้แล้ว มันอยู่นิ่งได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็พยายามที่จะมองหางานอื่นๆต่อ มาดูไพ่ด้านหลังนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ความพ่ายแพ้ที่ผ่านมาคุณเจออุปสรรคมากมาย ทั้งลมแฝน ลม ฝน พายุ ทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวคุณนะคะ คุณเจอทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คุณได้ตื่นรู้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ คุณเจอทั้งวิบากกรรมมันเป็นช่วงจังหวะชีวิตนั่นเองนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ชีวิตของคุณได้ก้าวเข้าสู่ยุคทองที่แท้ทรูแล้วนะคะ นี่คือตัวตนของคุณ เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายกันนะคะว่าก้าวเข้าสู่ยุคทองของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ อุปสรรคปัญหาของคุณนะคะ เมื่อคุณ move on ออกจากความขาดแคลนทุกอย่างนะคะ คุณจะเป็นอย่างไรนะคะ Six of Cups นะคะ บางคนนะคะ จะมีความสุขจะได้กลับไปทำงาน ช่วงนี้ Six of Cups ออกเยอะมากเลยนะคะ หลายแรนดอมแล้วนะคะ เป็นการบ่งบอกว่านะคะ คุณจะได้กลับไปทำงานนะคะ เก่าๆของคุณ ได้นำงานเก่ามาปัดฝุ่นนั่นเองนะคะ เช่นนะคะ คุณทำงานบัญชีนะคะ คุณไปสมัครงานบัญชีนะคะ คุณก็จะได้แบบนี้ค่ะ หรือถ้าคุณเป็นอาจารย์นะคะ เป็นอาจารย์นะคะ ในม.รัฐบาลแล้ว แต่คุณก็อยากแบบว่ามีเป็นอาจารย์พิเศษเพิ่มอะไรเงี้ย คุณก็มาเปิดโรงเรียนกวดวิชา อย่างเงี้ยค่ะนะคะ เมื่อคุณลาออกจากอาจารย์ประจำ คุณก็มาเปิดเป็นอาจารย์พิเศษนะคะ เปิดแบบคลาสให้เลยอะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะนะคะ งานเก่าๆ หรือบางคนอาจจะได้กลับไปทำงานในสถานที่เดิมๆนะคะ หรือบางคนลูกหนี้จะเอาหนี้มาคืน คุณจะมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก้าวใหม่ของคุณ ก้าวจริงๆด้วย ก้าวถ้วยทุกคนดูนี่ ดูนี่ค่ะ นี่นกหงส์หยกเลยนะคะ นกหงส์หยกคุณจะกลับมาฟื้นชีวิตอีกครั้ง นี่คือก้าวแห่งความอุดมสมบูรณ์ ก้าวแห่งความมั่นคง ก้าวสู่ยุคก้าวที่แท้ทรู คุณได้เข้าสู่ยุคก้าวที่จริงๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะนี่คือนกหงส์หยก ชีวิตของคุณเปรียบเป็นดั่งนกหงส์หยก ที่ไม่มี อะไรที่จะมาทำร้ายคุณได้นะคะ เมื่อคุณตกต่ำสุด ให้คุณรู้ว่านั่นคือคุณกำลังจะทะยานขึ้นไปสู่จุดสูงสุดในชีวิต นั่นเองนะคะ ทุกคนจ๋า มาจ้านะคะ แล้วไงต่อคะ นะคะ 7 6ถ้วยแล้วใช่ไหมนะคะ แล้วก็9ถ้วยเราขอสับไพ่อีกนิดนึงนะคะ ความสุข คุณจะมีความสุขแบบล้นเอ่อเลย แบบเอ่อทะลักเลยนะคะ 1ถ้วยคือสิ่งใหม่ๆ คุณจะได้รับความสุขแบบแปลกใหม่ที่ไม่เคยได้รับมาก่อนนะคะ ความสุขที่เฮ้ย เราขาดหายความสุขครั้งแบบนี้ไปนานเท่าไหร่แล้ว คุณจะกลับมานึก เฮ้ย เราขาดความร่าเริงไปนานเท่าไหร่แล้วนะคะ ถ้าคุณรักตัวเองคุณจะไม่ดื่มยาพิษ ถ้าคุณไม่รักตัวเองให้คุณรักเม็ดเลือดขาวของคุณนะคะ อย่าทำตัวให้อ่อนแอ จง alert ได้ทุกวันทุกช่วงเวลา นั่นเองนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ จง alert ได้ตลอดเวลานะคะ มาค่ะ เราขอสับไพ่ก่อนนะ นี่คือนะคะ เมื่อคุณหลุดพ้นออกจากความขาดแคลน คุณก็จะได้แต่งงาน มีฐานะที่มั่นคง อาจจะไม่แต่งงานก็ได้ ได้งานใหม่ งานที่มั่นคงนะคะ บางทีอาจจะกลับไปอยู่ที่ทำงานเก่าก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่ทำงานเก่าคุณจะมีพาวยิ่งกว่าเดิม คุณจะสวยสดงดงาม คุณจะหล่อ การกลับไปครั้งนี้กลับไปแบบผู้ชนะ แบบนี้ค่ะ กลับไปแบบความสุขที่เต็มเปี่ยมนะคะ 5 นะคะ ที่ผ่านมานะคะ 5 ไม้เท้ากับ 10 ไม้เท้านะคะ วินาศนะคะ การงานของคุณมีความวินาศนะคะ ในวินาศก็คือการตกงานหรือมีความขัดแย้งในที่ทำงานอย่างรุนแรงนะคะ อย่างรุนแรงเลย พอขัดแย้งแล้วคุณก็ลาออกจากที่ทำงาน เนี่ยค่ะ แต่เราบอกว่าก่อนที่จะลาออกอ่ะ ให้คิดให้ดีก่อน เคยเห็นไหมคะ ลาออกแล้วจะเอาอะไรกิน บางคนอ่ะ พูดว่าจะลาออกลาออกแต่ไม่ลาออกสักทีนะคะ แต่บางคนที่ไม่พูดอ่ะ ลาออกเฉย <laughs> แบบนี้ค่ะ เคยเป็นไหมคะ นะคะ เรามาต่อกันค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ การงานนะคะ จุดจบของการทำงานของคุณได้จบสิ้นแล้วนะคะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ การ support นะคะ คุณจะมีใครเข้ามาสักคน support คุณในด้านการเงินนะคะ เพราะว่าตอนนี้การงานของคุณตกอยู่ในภพวินาศนะคะ การงานมีปัญหา แต่คุณก็จะมีใครสักคนมาช่วย support คุณในด้านการเงิน กะเมื่อมีปัญหาด้านการงานใช่ไหมคะ การเงินก็จะ ร่อยหรอไปด้วย แต่คุณมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนเข้ามา support ในด้านการเงินให้ทันท่วงที นี่คือเมื่อคุณ move on จากความทุกข์หรือว่าความขาดแคลนต่างๆ นั่นเองนะคะ คุณก็จะได้โอกาสใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณอย่างแท้จริงนั่นเองนะคะทุกคน แล้วไงต่อคะ เราขอถาม 10 ดาบกับ 5 เอ้ย 10 ไม้เท้ากับ 5 ไม้เท้า จะจบไหม จบ จะจบไหม นี่คือตัวตนของคุณนะคะ นี่คือตัวตนของคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จบค่ะ คุณจะกลายเป็นคนใหม่นะคะ จบเลยค่ะนะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ เหมือนพระแม่ธรณี ถ้าเป็น The Empress คือรวยที่สุดของรวย มีความเมตตา มีความอ่อนน้อม มีความเอ็นดูคนอื่น เป็นผู้ให้ ผู้ให้ก่อนที่จะเป็นผู้ให้ เขาต้องรวยก่อนใช่ไหมคะ พระแม่ธรณีเต็มไปด้วยความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะผืนแผ่นดินไหน ก็เป็นของแม่ธรณี ไม่ว่าอยู่ขั้วโลกไหน ถึงอยู่ใต้มหาสมุทรก็มีพระแม่ธรณีจริงไหมคะ นั่นแหละค่ะนะคะ คุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ถ้าคนที่มีคู่ที่แต่งงานแล้วนะคะ คุณจะมีเบบีนะคะ ดูพระแม่ธรณีสิคะ เบบีของคุณนะคะ จะนำโชคนำทุกสิ่งมาให้นะคะ จะนำโชคความอุดมสมบูรณ์มาให้นั่นเองนะคะ The Sun จบสิคะ ชีวิตใหม่ นะคะ The Sun จ้านะคะ The Sun ชีวิตใหม่มาแล้วนะคะ ชีวิตของคุณ The Sun มาแล้วจ้า นี่ค่ะนะคะ เราชอบมาก สวยมาก The Sun ในที่นี้เป็น The Sun ที่ เป็นถ้าใครเรียนศาสนาพุทธเขาเรียกว่าธรรมจักรใช่ไหมคะ ธรรมจักรก็คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะ เป็นทุกอย่างผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะ เป็นพระอรหันต์ คุณมีทั้งพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ คุณตรัสรู้ เอ้ย ไม่ใช่ตรัสรู้ คุณตื่นรู้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ แล้วจงทำตัวให้ alert ทั้งวันนะคะ ให้มีความสุขหัวเราะไปเลย ไม่มีใครว่าคุณบ้าหรอกค่ะ นี่คือความสุขที่เต็มเปี่ยมที่คุณจะได้รับในช่วงเวลา ตั้งแต่คุณมาดูแล้วตลอดไปไพ่แรนดอมนี้นะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้คือยุคทองของคุณแล้วนะคะ คุณได้ move on จากความขาดแคลน นะคะ จากอุปสรรคปัญหาต่างๆเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ คุณได้ move on ออกจากสิ่งที่ มันทำให้คุณ โทรม มันทำให้คุณเหนื่อย มันทำให้คุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณต้องลุกขึ้นมา คุณอย่าเป็นคนอ่อนแอ ถ้าคุณเป็นคนอ่อนแอ แสดงว่าคุณไม่ได้รักเม็ดเลือดขาวของคุณนั่นเองนะคะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะ เดี๋ยวตีตายเลยนะ <laughs> แม่หมอพูดเสมอ เหนื่อยได้ ท้อได้ก็แค่พัก พักเสร็จแล้วลุกขึ้นมา ฉันสู้ ฉันมีความสุข โอ้ย ฉันมีความสุขจังเลย ทำไมฉันสวยจัง ทำไมฉันหล่อจัง แม่หมอจะพูดอย่างนี้ให้กับทุกคนตลอดเลยนะคะ 1เหรียญ นะคะ โอ้ยไม่ใช่1เหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วเงินตาก็จะไหลเข้ามาหาคุณ ช่องทางทางด้านการเงินก็จะไหลเข้ามาหาคุณทุกๆช่องทาง คุณเป็นคนที่หาเงินตั้งแต่เด็ก เป็นคนที่ทำงานเก็บเงินเป็นตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว คุณไม่ต้องห่วง นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ในห้วงเวลานี้แหละนะคะ 1ดาบ คุณชนะทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว คุณก้าวข้ามก้าวผ่านความขาดแคลน ก้าวข้ามความตกงาน ก้าวข้ามธุรกิจที่มีปัญหาเรียบร้อยแล้ว เพราะคุณได้รับชัยชนะในครั้งนี้ เนี่ยค่ะ ความสุขแล้วก็ชัยชนะ 1ถ้วยกับ1ดาบ โห ทุกคน ทุกคนเห็นไหม ตรงกันมากเลยอะ แต่ถ้านี้นะ นี่คือชีวิตใหม่ของคุณนะคะ การเกิดใหม่นั่นเอง ชีวิตใหม่ไม่ใช่การเกิดใหม่ คุณจะเป็นดาวดวงใหม่ที่ใสสะอาด เหมือนคุณ เอาตัวเองมารีไซเคิลใหม่นะคะ ที่เป็นคนใหม่ คนใหม่บุคลิกใหม่ หน้าตาใหม่ อย่างเงี้ยค่ะนะคะ หน้าตาใหม่ทำได้ด้วยเหรอแม่หมอ ทำได้สิคะ ถ้ามีตังค์นะคะ ทำได้ค่ะนะคะ มาค่ะ ต่อค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ คุณมีความลังเลในเรื่องการงานนะคะ คุณไม่กล้าตัดสินใจ ความขัดแย้งครั้งนี้นะคะ มันเกิดขัดแย้งกับตัวคุณเองนะคะ บางท่านนะคะ เราพูดตามตรงนะ ตกงานอยู่ หรือว่างานมีปัญหาอย่างหนักหน่วง คุณเป็นคนที่ยังไม่กล้าตัดสินใจกับเรื่องงานนะคะ ยังไม่กล้าตัดสินใจกับเรื่องงาน แต่ถามว่ามันจะผ่านได้ไหม ผ่านได้ค่ะนะคะ ผ่านได้ คุณจะ เมื่อถึงจุดหนึ่งอะ ชะตาจะบีบบังคับคุณเอง นะคะ เราเชื่อเลย เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง โชคชะตาจะบีบบังคับคุณ ให้คุณต้องลงมือทำ ให้คุณต้องลงมือตัดสินใจในเรื่องบางเรื่องนะคะ และถามว่ามันท้าทายไหมท้าทายค่ะนะคะการตัดสินใจครั้งนี้มันเป็นการวัดใจคุณการตัดสินใจในเรื่องงานครั้งนี้มันเป็นการวัดใจของคุณครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะแต่คุณไม่กลัวนะคุณเป็นคนเก่งคุณไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้นคุณคิดว่าที่ผ่านมา ช่างแม่งมันอย่างเงี้ยค่ะ จุดต่ำสุดแล้วคุณพูดคำว่าถ้าเมื่อไหร่คุณถึงจุดต่ำสุดนะคะพูดคำว่าช่างแม่งมันอย่างงี้พูดหนักๆเลยนะคะ จะพูดกี่ครั้งก็ได้พูดในห้องหรืออะไรก็ได้นะคะ พูดว่าช่างแม่มันแต่ถ้ามันยังเบาอยู่ก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันอาจจะซอฟต์แต่ถ้ามันสุดแล้วให้พูดคำว่า ช่างแม่มันอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ช่างแม่นี่มันมี2ทางเลือกก็คือ ปล่อยให้เป็นตามนั้นหรือว่าลุกขึ้นสู้มี2อย่างช่างแม่ก็คือปล่อยไปเลยแล้วก็อันที่2ก็คือพอช่างแม่แล้วลุก ชัดตัวเองขึ้นมานะคะดึงตัวเองขึ้นมานะคะ เพราะว่าเรานี่แหละเป็นคนที่เราจะไม่ยอมให้ตัวเองโทรมพูดอย่างนี้เราจะไม่ให้ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้โชคชะตาจะสู้กลับ แต่เราก็ต้องสู้กับโชคชะตาให้ได้เนี่ยค่ะนะคะแม่หมอพูดจริงจังจังเลยจริงค่ะนะคะเพราะเราเคยเจอแล้วไงทุกคนเราเลยแบบอยากจะมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รู้ว่าการอ่อนแอไม่ได้ช่วยอะไรน้ำตาไม่ได้ช่วยน้ำตาช่วยได้นะคะมันฮีลใจเราแต่ว่า บางทีอะ ความอ่อนแอมันจะทำให้เราโทรม นะคะนี่เจอมาแล้วนะคะ คุณเป็นคนเก่งค่ะสเตนนะคะคุณเป็นคนเก่งคุณชนะแน่นอนครั้งนี้เพราะความท้าทายเพราะความ ดื้อรั้นข้อดีของคุณคือคุณเป็นคนเก่งคุณไม่กลัวอะไรทั้งนั้นใช้คำว่าแม่มันแบบนี้นะคะขออนุญาตใช้คำด่าหยาบนะคะ ช่างแม่มันแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเห็นไหมคะคุณขี่ นะคะกระทิงเลยนะคะ คุณสามารถขี่กระทิงได้ซึ่งเด็กน้อยคนนี้สามารถขี่กระทิงได้เปรียบเสมือนคุณนะคะสามารถทำอะไรก็ได้ในโลกนี้เมื่อคุณปล่อยวางเมื่อคุณได้หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่างคุณได้ก้าวไปสู่ยุคแห่ง ศรีวิไลในตัวคุณเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะทุกคน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วไงต่อคะ เราขอกรีดไพ่เราขอสับไพ่ก่อน นะคะไพ่ดีมากไพ่เข้มแข็งมากแรนดอมนี้นะคะเป็นไพ่ที่แบบแม่หมอสื่อออกมาแบบแม่หมอยังบอก ทำไมฉันพูดหนักแน่นจังเลยวะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ปกติแม่หมอจะเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบอันครั้งเนี้ยนะคะ งานค่ะ งานของคุณจะมีงาน1งาน2งานประจำกับงานรองนะคะ งานออนไลน์ออฟไลน์นะคะ บางทีคุณอาจจะได้กลับไปทำงานที่บ้านนะคะ ที่บ้านของคุณก็ได้นะคะ ไปเป็น อะไรนะ เขากำลังเลือกตั้งอบจ.ใช่ไหมนะคะ เนี่ยค่ะนะคะ งานของคุณอาจจะทำงานราษฎร์งานหลวงใช่ไหมคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ Chariot เนี่ย คุณเก่งมาก คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา คุณเดินไปสู่เป้าหมายบางคนจะเจอรักทางไกล จะมีคนต่างแดนเข้ามา support คุณนะคะ The Chariot คุณต้องเดินทางเท่านั้น การเดินทางจะให้คุณได้เติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่าง การก้าวข้ามทุกสิ่งทุกอย่างของคุณ คุณได้ก้าวข้ามกำแพงจากความขาดแคลนเรียบร้อยแล้ว แต่มันไม่มีรูปความขาดแคลน ความขาดแคลนมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะกล้าก้าวข้ามไหมนะคะ ถ้าเราก้าวข้ามทุกอย่างจะ perfect มองข้ามมันไป ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปฝักใฝ่กับมันนะคะ ถ้ามันจะเกิดก็บอกช่างแม่มันอย่างเงี้ยค่ะ วิ งานนะคะ งาน2แล้วก็งาน3งานคุณจะบรรลุเป้าหมายนะคะ จะมีคนมามอบโอกาสดีๆให้คุณนะคะ งาน2งาน3ก็กำลังจะเข้ามานะคะ มีงาน2แล้วก็มีงาน3คุณจะบรรลุเป้าหมาย จะมีคนต่างชาติหรือว่าการเดินทางนะคะ เดินทางไกลนะคะ คุณจะได้เดินทางไกล ไปต่างประเทศก็ได้นะคะ บางคนอาจจะแบบ ทำเรื่องยื่นเรื่องไปเรียนหนังสือแล้วก็ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก้าวไปข้างหน้าค่ะที่รักนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ การก้าวไปข้างหน้าของคุณอย่าหยุดอยู่กับที่นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับณห้วงเวลานี้นะคะ ชีวิตใหม่ของคุณได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว การงานของคุณนะคะ เป็นงาน2งาน3มีงาน2งาน3เข้ามาคุณเป็นคนเก่ง บางคนอาจจะได้กลับไปทำงานที่เก่าๆนะคะ คุณได้หลุดพ้นนะคะ ออกจากความขาดแคลนแล้วเห็นไหมคะ คุณเดินออกมาจากความขาดแคลนเรียบร้อยแล้ว นับจากนี้สิ่งดีงาม คุณได้เดินออกมาจากความขาดแคลนแล้ว อันนี้คือไพ่จบนะคะ คุณได้เดินออกมาจากจุดที่มันทำให้ เขาเรียกว่าคุณได้เดินออกมาจากจุดเปลี่ยนแล้วนะคะ จุดความขาดแคลนเรียบร้อยแล้ว นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งดีงาม The Sun ชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆ ความสุขความอุดมสมบูรณ์นะคะ สิ่งที่คุณได้รับนับจากนี้มีแต่ความดีงาม เงินตาก็จะเข้ามานะคะ เงินตาเข้ามานะคะ คุณจะได้มีการ support นะคะ ตัวตนของคุณที่ผ่านมาคุณเจอหนักหน่วงมาก ทั้งพายุ นะคะรบอยู่คนเดียวเป็นแม่ทัพที่เหลืออยู่คนเดียวนั่นเองนะคะนี่คือตัวคุณนะคะการงานนะคะที่มันเคยมีปัญหามันจะจัดการได้ลงล็อกนะคะมันจะจัดการได้ลงล็อกนะคะบางคน move on เรียบร้อยแล้วในเรื่องการงาน ปัญหาทุกอย่างมันจะตัดสินนะคะถ้าคุณไม่ตัดสินเดี๋ยวชะตาของคุณจะตัดสินคุณเองถ้าคุณยังลังเลนะคะทุกอย่างจะตัดสินด้วยตัวมันเองนะคะเวลาจะตัดสินมันจะบีบบังคับคุณเวลามันจะบีบบังคับคุณเข้าเรื่อยๆมันจะมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจนะคะเนี่ยค่ะนะคะนี่คือไพ่ลายแล้วคุณก็ move on จากความขาดแคลนเรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งดีงามกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคุณจะได้รับการสนับสนุนในด้านการเงินนะคะการงานคุณไม่ต้องห่วงนะคะก้าวไปข้างหน้าคุณจะมีความสุขนะคะนี่คือชีวิตใหม่ของคุณ The Empress นะคะก้าวแบบก้าวกระโดดนะคะของคุณก้าวแบบก้าวกระโดดเลยนะคะคุณเป็นคนเก่งคุณมีความสามารถนะคะนี่คือ The Empress และนี่คือคุณได้ move on จาก move on หรือว่าหลุดพ้นออกจากความขาดแคลนความแห้งแล้งความทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันนี้นะคะที่คุณเข้ามาดูนั่นเองวันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะนี่คือความสุขที่คุณจะได้รับ9ถ้วยรวยคือความรวยเลยนับจากนี้นะคะคุณจะเป็นคนรวยบางคนได้กลับไปทำงานเก่าแต่ได้ตำแหน่งใหม่แล้วเงินเดือนขึ้นสูงกว่าเดิมนั่นคือความรวยความสุขกลับมาหาคุณอีกครั้งนั่นเองค่ะวันนี้แม่หมอก็โอ๊ยเราขอดูตรงนี้กัน เอาไพ่ใหญ่ก่อนนะคะไพ่ใหญ่เนี่ยค่ะไพ่ใหญ่ The Chariot นะคะนี่เลยค่ะแล้วก็ The Strength คุณเป็นคนเข้มแข็งมีทั้งหยินหยางในตัวมีความแข็งมีความแข็งมีความอ่อนโยนในตัวนะคะเพราะฉะนั้นคุณสามารถชนะอุปสรรคได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะ The Sun เกิดขึ้นแล้วชีวิตใหม่ที่รุ่งโรจน์ที่ประสบความสำเร็จ The Sun ไพ่ใหญ่ที่สุดแต่ถ้าเป็นไพ่คนที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดก็คือ The Empress กับ The Emperor นั่นเองและตอนนี้คุณได้เป็น The Empress และ The Sun เรียบร้อยแล้วนะคะบางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะโอเคค่ะวันนี้แม่หมอก็ขอไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะมีความสุขนะคะขับรถฟังไปด้วยแล้วก็ระวังด้วยนะ